ห้องนี้ใช่ไหมที่เราจะมาแต่งกันวันนี้
ใช
แต่เดี๋ยวกระจกคือผิดที่ปะที่บ้านฉันอะชีบอกว่าแบบ
่
เหมือนกระจกหันเข้าที่นอนอะมันผิดโหงวเฮ้งผิดฮวงจุ้ยมันไม่ดี
จริงเหรอ
แล้วห้องจะต้องมีสีเขียว หรือว่ายังไงวันนี้ไปซื้อต้นไม้กันปะ
ได้เอาดิ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปซื้อต้นไม้กันดีกว่าแล้วมาแต่งห้องส้มๆกันดีกว่า
ปะ
ลุยเลย ทำอะไรอ่ะ
อืหาเล็บซื้อต้นไม้มาจัดบ้านนะ
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมไปได้ยัง
ปะ
ไป
ไป เอ้าลืมกุญแจรถ
แรงมากระวังรถค่ะซิส เราจะไปที่ไหนกันคะวันนี้
ไปหาซื้อต้นไม้นะสิ
ที่ไหนอ่ะ
แถวนี้เลย
โอเค ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดปลาเค้า เท่าไหร่อ่ะ
ลาดปลาเค้า13
13 ค่ะทุกคน
ข้างหน้านี้จะมีต้นไม้ร้านต้นไม้
ค่ะนี่ค่ะเราถึงร้านต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เธอรู้ยังว่าเธอจะซื้อต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามเขาเอาแบบมงคล เอาแบบปัง
โอเค งบวันนี้นะคุณส้มเบียร์ว่าไม่เกิน1,000
อืม
ดูเหงื่อ <laughs> ดูเหงื่อความร้อน
มอนเตล่า
คุ้มมากค่ะแล้วก็แบบเห็นถุงละ40 บาท
เห็นอันนี้ถุงนะคะ อีกถุงค่ะคุณยายังค่ะ
แล้วราคา
ลาดปลาเค้า15แวะมาหาคุณป้าได้นะคะ 925จ้ะ 925
คุ้มทน1,000 บาท ถูกมาก
มาแต่แม่โอน
เหนื่อยมากค่ะ อันนี้คือฝาที่ไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็แบบต้นไม้คือแบบว่า
ต้นใหญ่มาก
เรากลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดบ้านกันนะคะจะปังขนาดไหนเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ แรงมากสภาพบ้านนะคะทุกค นเดี๋ยวเราจะมาจัดบ้านกันนะคะ แล้วก็คู่กับต้นไม้มงคลนะคะถ้ายังไงให้ปังนะคะ ดูสภาพรองเท้าค่ะ ก็คือไม่ไหวแล้วกับกล่องที่รอใส่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลย
ก็ตอนนี้นะคะส้มจัดหน้าบ้านบางส่วนไปบ้างแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ต้นไม้มาเดี๋ยวเรามาเพิ่มต้นไม้กันดูว่าส้มจะจัดยังไงมาดูกันค่ะ หน้าบ้านก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มเลือกใช้เป็นไทรใบสักเนื่องจากฟอร์มใบสวย ดูดซับอากาศเป็นพิษได้ดี แล้วก็เลือกเป็นโบตั๋นเนื่องจากว่าเป็นไม้มงคล จึงอยากเอาประดับไว้หน้าบ้านค่ะ ค่ะ จัดห้องเสร็จแล้วนะคะ ส้มเลือกมอนสเตล่าเข้ามาไว้ในห้องนอน มอนสเตล่าช่วยฟอกอากาศในห้องนอนได้ด้วยแล้วก็ฟอร์มใบสวยดี add เป็นพรมเข้าไปบวกกับโต๊ะสีเขียว เพิ่มความเขียวให้กับห้องนอนนะคะ เอาไว้ข้างหน้าต่าง เวลาแสงเข้าจะช่วยให้ดู fresh ขึ้น